ไปอยู่ มันได้กินรถเมล์ เขาก็ไปซื้อกินกัน ทยอยมากันอยู่ เนี่ยทยอยมากัน จะเป็นที่เขาเฮือมาเลขท้ายจะเป็นภายในนะจะได้แบ่งได้ที่ไหน ที่ว่าไปช่วย อันนี้ส่วนรวมแหละ รอนมันเอาโดรนบิน ยกเนี่ยเขาแบบ สมาชิกไปที่เป็นชุดไปเลย คือว่า เลขหนึ่ง
เคาะเหนือเคาะมาคืน ขอให้ถูกหวยรวยเงินหมายเลขสิบแปด
เอานี่กดเอานี่กดไว้
แต่ผมก็ว่าอันนี้เป็นรถหีบ
กับบ้านไปบ้านหนองได้เด้อ
เลขที่ออก เบอร์สาวเจ็ดสาวเจ็ด
เบอร์สามเจ็ด
เดี๋ยวดูก่อน พี่ลองดูให้ก่อนสามสิบเอ็ด
แกะเลยแกะเลยแกะไปแล้ว
ได้กล่องนี่แน่
ลูกเดียว เอาอันไหน อันไหนเรียกเอา ตักเองตักเองเอาเอาเรียกเอา
มูลนิธิเพชรเกษมของเรานะครับอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านสังคม พบเจอผู้คนที่ ทั้งเสียชีวิต แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นผู้ยากไร้นะครับเราก็นำไอเดียที่ว่าเราอะครับมีนะครับ มาดัดแปลงมาเปลี่ยนแปลง ในการทำไอเดียนะครับและให้น้องๆอาสานะครับได้มาจับรางวัลโดย การใช้หีบนะครับเป็นภาชนะรองรับ ซึ่งจะ เป็น เกี่ยวกับ มูลนิธิของเราที่มีโลงศพอยู่นี่ก็คือไอเดียของอาสาแล้วก็ทีมงานครับ
แล้วปีที่ผ่านๆมานี่ไอเดียแบบไหนฮะ
ในปีที่ผ่านผ่านมา เราก็ใช้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนั้นเราใช้เป็น ตักจากน้ำนะครับ ตักจากน้ำแล้วก็พอมาปีนี้เราก็มาประชุมกันว่าเราใช้เป็น หีบหรรษาดีกว่านะครับ เพื่อเป็น เป็นการ โชว์หรือว่าเป็นการ ถ่ายทอดว่านี่คือการเป็นเป็นการปลงอสุภะนะครับ
ผู้ ที่ว่า บ่มีญาตินี่นะครับ
เดี๋ยวก่อนเอาไข่ออกเห็นไหม
ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นไงนะเป็น สิ่งที่เรียกว่าบ่ดีนะครับเนาะเอาไปกับ กับเราซื้อยอดซื้อยอดบางคนตายนะครับเพื่อเพื่อครับ เขามีเรียบร้อยบุญขึ้นมาอีกเยอะอีกนะครับนี่แหละการ ทำบุญบางอย่างมันก็บ่มีการเรียบร้อยสิ้นสุดเนาะครับเนาะหลายอย่างครับ ทาง เรียบร้อยมูลนิธิอะครับ เคยใครมา ขอโลงศพดอกไม้จันทน์ทาง มูลนิธิจะบ่ได้คือจะเรียกว่าจะเอาเงินเอาโอเคให้ฟรีครับของเฮามีน้องๆอาสาเนี่ยครับ เขาเรียบร้อยไปฮื้อถึงบ้านนะครับบ่ต้องว่าไอ้ล่าเดี๋ยว อีแม่มาเอานะนี่บ่ใจครับผมจะฮื้อน้องๆผมเนี่ย ไปส่งถึงบ้านนะครับบ่ต้องกลัวครับว่าจะอยู่ไหน ขอแค่อยู่ในเรียบร้อยจังหวัดแพร่ผมมัน สามารถ ขี่รถไปที่
แล้วในแต่ละวันนี่มีผู้ใจบุญมาบริจาคเงินบริจาคโลงศพนี่วันหนึ่งประมาณกี่หลาย
รถไปที่ เยอะครับ เปิ้นจะมาเรียบร้อยเรื่อยๆครับเนาะ เรื่อยๆเช่น วันนี้ครับถือว่า เป็นวัน สุดท้ายของ เรียบร้อยปีนะครับ